บ่กินไขมันแต่ว่าเป็นไขมันพอกตับเพราะว่าเจ้าบ่รู้สิ่งนี้ค่ะ การเป็นไขมันพอกตับเนี่ยไม่ต้องกินไขมันก็เป็นอันดับหนึ่งเจ้าเกิดจากการกินแอลกอฮอล์อันดับสองเกิดจากการกินแป้งและน้ำตาลที่เยอะเกินไปหนึ่งในนั้นคือไอติม <laughs> พูดได้มากแน่นะคะไอติมเนี่ยมันเป็นส่วนผสมที่เป็นไขมันนมวัวน้ำตาลสูงมันก็จะเกิดไตรกลีเซอไรด์ในเลือดที่สูงและไตรกลีเซอไรด์ในเลือดที่สูงนี่แหละค่ะมันจะแปลงไปเป็นไขมันพอกอยู่ที่ตับ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องไขมันพอกตับให้ลดสิ่งที่เป็นแอลกอฮอล์นี่รู้อยู่แล้ว และอันที่สองคือแป้งน้ำตาลที่เยอะเกินไป มันอยู่ในสายอะของหวานไอติม เพราะฉะนั้นหมอแพทย์ก็เลยบอกว่าผู้ใดก็ตามที่ฟังหมอแพทย์แล้วอยากหายไขมันพอกตับเนาะให้งดขนมของหวานน้ำตาลของทอดอีกคือคาถาของหมอแพทย์มั่นใจว่าถ้าเจ้าเฮ็ดแบบนี้ได้จักสามเดือนหมอแพทย์มั่นใจว่าอาการนี้เจ้าจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ และสิ่งหนึ่งที่หมอแพทย์ใส่ประจำนะในการดูแลตับก็คือการกินกาแฟดำนะมันมีงานวิจัยว่าช่วยบำรุงตับด้วยซ้ำนะในโดยเฉพาะในคนที่เป็นไวรัสตับอักเสบซีเนาะซึ่งกาแฟดำของหมอแพทย์น่ะหมอแพทย์จะใส่สูตรนี้เสมอคือใส่ไขมันดี เอ็ม ซี ที ออยซองเท้าตักใส่กาแฟดำตอนเช้าไขมันดีมันซอยปรับสมดุลไขมันในร่างกาย ไขมันพอกตับกระสิลงน้ำพอเขากินไขมันดีใส่กาแฟปรากฏว่าเขาบ่อยากบ่อยากกระจอยลง แถมให้ได้ต้องเหงื่อแตกซะแตกซ้ายเพิ่มการเผาผลาญอีกมันผู้ใดอยากได้ไขมันดีตรงนี้เนาะสงสัยกาแฟตอนเช้าอย่าลืมเด้อสูตรงดขนมของหวานน้ำตาลของทอดน้ำเด้อพิมพ์คำว่าไขมันดีลงมาในใต้คอมเมนต์เดี๋ยวแอดมินให้รายละเอียดค่ะ